สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาลองทานอาหารอินเดียกันนะคะ
เดี๋ยวเรือกระติกข้าวกับหัวมาด้วยแม่เด้อ
จำชื่อไม่ได้อะแต่คิดว่าทุกคนน่าจะเลย แต่คิดว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นนะ
เออห้อย
อันเนี้ยจริงๆต้องเอามือเหนียนก่อนนะคะท่านผู้ชม เอามือนวดนวดนวดก่อน
เสร็จแล้ว
แต่อันเนี้ยเขาก็น่าจะปรับสูตรให้แบบคนไทยทานได้
ที่ศูนย์โอท็อปแยกหอนาฬิการาชภัฏ
แล้วก็ใส่น้ำจิ้มเนี่ยลงไป
พันธนัญญาผ้าไทย
จริงๆเขาต้องผสมกันนะทุกคน
นะครับ
ที่เราเคยเห็นอ่ะ เขาจะเอาตัวเนี้ยผสมกันกับมันฝรั่ง
ก็ที่ศูนย์โอท็อปอบจอุบลราชธานี ตรงเจงอ่ะตรงเจง
นี่ signature ของเรา
ประชาสัมพันธ์ให้ก่อน
เขาก็ทำมาเป็นขวดนะคะ ปรับสูตรให้เหมาะกับคนไทย
บอกเอง
เทละจ้า ว้าว
กิจเพื่อชุมชน
ช็อตเด็ดของเรานะคะท่านผู้ชม ว้าวงาบ
สวนจันทิวาสวนลุงยุทธ
เอา อร่อยมาก
ไม้ไทยสวนคุณวิทย์
<laughs> อร่อยมาก
ไม้ประดับบอนไซต้นบอนต้นมงคล ซาลาเปาท่านเปา